สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง VIP นะครับงวดประจำวันที่ 7 นะครับเดือน 12 2565 นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมเนาะแนวทางนั้น หลุดนะครับพี่ๆนะครับแนวทางหลุดไปนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับผมเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกๆคนจริงๆนะครับผมเนาะ ก็สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมเนาะวันที่ 7 นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับทุกๆครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผมแนวทางไม่ถูกใจนะครับหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับนะครับแนวทางของวันพุธนะครับวันที่ 7 นะครับพี่ผมขอนะครับขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับพี่เนาะ นะครับสลับหุ้นนิเคอินะครับ ในรอบเช้านะครับผมให้ไปที่ วิ่งนะครับวิ่งไปที่ 8 นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่ 1 นะครับ วิ่ง 8 รูด 1 นะครับผม สายเด่น 8 นะครับก็จะมี 81 82 85 86 นะครับ 12 15 16 แล้วก็ 19 นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ 81 นะครับ 85 15 16 นะครับผม 81 85 15 16 นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วน หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยผมให้ไปที่เลข 5 นะครับให้ไปที่เลข 5 นะครับก็จะเป็น 5 8 1 5 1 6 นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ แนวทางในรอบบ่ายผมให้วิ่งนะครับ วิ่ง 6 รูด9นะครับวิ่ง6รูด9นะครับเด่น6ก็จะมี60 62 63 64นะครับผมส่วน9นะครับก็จะมี90 93 94 96นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะในรอบบ่ายนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับสลับ6ผมให้ไปที่62แล้วก็63นะครับ ส่วน9ผมให้ไปที่90แล้วก็96นะครับผม62 63 90 96นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วน เลข3ตัวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลข3นะครับก็จะเป็น363นะครับ390นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางนิเคอิวันพุธเนี่ยในรอบเช้าเนี่ย8กับ1เนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมานะครับไม่8ก็1นะครับพี่ๆเนาะ1ก็คือเด่นกว่า8นะครับถ้าชื่นชอบก็ตามนะครับตัวเน้นตัวเจาะได้นะครับผมก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่เนาะแก้ตัวของวันที่6นะครับวันอังคารนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับเฮงๆนะครับปังๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ